เรียกได้ว่าเป็นคดีใหญ่ที่ต้องจับตามองกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับกรณีของ ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับหลังจากที่ 18 บอสของบริษัทนะครับได้โดนรวบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากใน 18 บอสนะครับก็ได้มี 3 รายที่เป็นดาราดังนะครับซึ่งได้แก่คุณกันต์ กันตถาวร คุณมีนพิชยา แล้วก็คุณแซมยุรนันท์นะครับและนอกจากนี้ทางด้านเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ได้เผยอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้กำลังสอบสวนและขยายผลนะครับเพื่อเตรียมออกหมายเรียกแม่ขายในล็อตที่ 2 ต่อไป โดย1ใน 3 บอสดาราดังนะครับอย่างคุณกันต์ กันตถาวร ก็ได้พบนะครับว่าได้ปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในผู้บริหาร ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับในตำแหน่งของ CRO หรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องดังกล่าวนะครับในโลกออนไลน์นั้น ก็ได้มีการขุดแชร์วีรกรรมของคุณกันต์มากมายนะครับรวมไปถึงล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีการออกมาแชร์คลิปเก่านะครับซึ่งเป็นคลิปตอนที่พระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มซันนี่ สุวรรณเมธานนท์นะครับได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของคุณกันต์ กันตถาวรใน YouTube นะครับโดยในคลิปดังกล่าวนี้ทั้งคู่นะครับก็ได้นัดกันไปเดินที่ตลาดนัดสวนจตุจักร ซึ่งบทสนทนาในคลิปนะครับก็ดูเหมือนจะสนิทสนมกันมาก แต่ว่าบางคำพูดนะครับก็ดูรุนแรงเกินไป จนเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์เลยทีเดียวครับโดยจากในคลิปนะครับช่วงหนึ่งของรายการนะครับคุณกันต์ได้แซวคุณซันนี่ว่าคนแบบนี้น่าจะอยู่อีกนานอยู่ให้รกโลก ความตรงต่อเวลาของนักแสดงมืออาชีพ อย่าเรียกตัวเองว่ามืออาชีพ และนัดให้มาเจอความรับผิดชอบอยู่ที่ไหน ตอนแรกจะเอาแบ็คพิงค์มา แต่ก็จ้างไม่ไหว ก็เลยเอาลุงคนนี้มาก็ได้ เดี๋ยวลุงก็น่าจะตายเร็วๆนี้แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นนะครับคุณซันนี่ก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าก็น่าจะอีกนาน ก่อนที่คุณกันต์นะครับจะสวนไปอีกนะครับว่าอ๋ออยู่ให้รกโลก ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำเอาทางด้านของคุณซันนี่นะครับถึงกับทนไม่ไหว หันไปถามกล้องเลยทันทีนะครับว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีแบบนี้อยู่แล้วหรอครับ หรือว่ายังไงเอาง่ายๆ ทีมงานก็ดูยังไม่ชอบขี้หน้าคุณเลย แต่ว่าทางด้านของคุณกันต์นะครับก็ได้เถียงกลับไปนะครับว่าเขาไม่ชอบคุณมากกว่า และหลังจากนั้นนะครับทางด้านคุณซันนี่ก็ให้ทีมงานโหวตนะครับว่าไม่ชอบใครระหว่างคุณกันต์หรือว่าคุณซันนี่ ซึ่งหลายคนนะครับก็ตอบว่าชอบคุณซันนี่ จนกระทั่งถึงทีมงานคนสุดท้ายนะครับคุณกันต์นั้นก็เริ่มออกอาการหน้าเสียแบบเห็นได้ชัดจนทำให้ทีมงานคนนี้นะครับถึงกับต้องตอบกลับไปเลยนะครับว่าลูกของผมยังเล็กอยู่ครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกขุดมาแชร์อีกครั้งนะครับก็ได้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นบนโลกออนไลน์ซึ่งหลายคนนะครับก็ต่างบอกนะครับว่าที่รายการนั้นดูเหมือนเฮฮาตลกจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าการตัดต่อแล้วก็เสียง sound ช่วยเอาไว้ เพราะว่าดูจากภาพหน้างานแล้วสถานการณ์น่าจะตึงเครียดไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์